ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ มารีวิว นักเตะเพิ่งเข้ามาใหม่ครับของกิจ ที โอ ที วาย ครับ ก็เพิ่งจัดมา เมื่อวานนี้ครับ เข้ามาสดๆร้อนๆก็จัดมาเลยครับ ก็จะเป็น ซอนฮึงมินครับ ร่าง ที โอ ที วาย แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสาม ก็จัดมาเม็ดส้มครับ เทนสามสิบเรียบร้อย ก็ตำแหน่งหลักของเขาก็คือ แอล ดับเบิลยู ครับ แล้วก็สามารถยืน แอล เอ็ม หรือ เอส ที ก็ได้ครับ คือค่าพลังหรือ Work Rate ก็ มาค่อนข้างดีครับตัวนี้ แต่อาจจะค่าพลังอาจจะเทียบ หนึ่งร้อยสี่ ไม่ค่อยได้ แต่ว่าสภาพร่างกายดูแข็งแกร่งกว่าครับ ฝีเท้าของซอนตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ การยิง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเก้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตั้งรับ ห้าสิบหก แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยเจ็ด ก็จะอัพเป็นสายฟ้าสาม แล้วก็ลอมดอยเตอร์ แล้วก็ เลี้ยงบอลครับ คือจากที่ผมลองเล่นซอนตัวนี้มาครับ ถือว่า ใช้ได้ครับ แข็งแข็งกว่าตัวบอลลงดอครับ คือความคุ้มค่าถ้าแลกแต้มก็ ถือผมถามว่าคุ้มไหมหนึ่งร้อยแต้มก็คุ้มครับ คืออ่าค่าพลังไส้ในครับ คือวิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สปีดต้นนะครับ แล้วก็การทำประตูอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ การคุมตำแหน่งดีครับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แล้วก็การเลี้ยงบอลความว่องไวก็ถือว่าใช้ได้ครับ คือถามว่าหนึ่งร้อยแต้มมาไปแลกกับซอนตัวนี้หนึ่งร้อยสามคุ้มไหม ผมว่าคุ้มครับ ถ้าสำหรับคนสายฟรี ไม่ค่อยมี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเอาไปแลกได้ จากที่ผมลองเล่นมาแล้วคือความเร็วก็ ดูไม่ต่างจากตัวบอลลงดอครับ แต่ว่า คือคมคือคมเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะดูแข็งกว่านิดหน่อยครับ เนี่ยที่ผมจัดมาผมก็จัดมาประมาณราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ เม็ดส้ม แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตราคาก็อาจจะ ลงหรือขึ้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ แต่ตัวนี้สำหรับคนแบบ ไม่ ซี โอ วี อาร์ ก็เอามาเล่นได้ครับ วันนี้ก็จะมีแบบเต็มเกมแล้วก็ไฮไลท์มาให้ดูครับ อันนี้จะเป็นแบบเต็มเกมครับ มา ดูกันดีกว่าว่าการยืนตำแหน่งของซอนเป็นยังไงและ การจบสกอร์ความเร็วของเขาจะเป็นยังไงครับ เปิดเกมมาฝั่งตรงข้ามได้เคลียร์ก่อน เฮ้ยตุลาม ตุลามแทงขึ้นมา โอ้โห ฝั่งตรงข้ามได้บุกเพนี้ ยังไง โอ้โห แล้วกุลิต ฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนครับ มาเราได้เขี่ยบ้าง ที่อิซัก อิซักไหลไปชิโน ชิโนล่า ชิโนล่าไหลมาตุลาม ตุลามยังไง ตุลามแทงขึ้นไปที่ที่ชิโน ชิโนหัก ชิโนยึกยัก ยึกยักอยู่แล้ววน ชิโนจ่าย โอ้โห ยังติดฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามได้สวนอีกเพหนึ่งครับ ฝั่งตรงข้ามยก มีมาดินี่ครับ ยืน เป็นปราการหลัง อ่า ฝั่งตรงข้ามยังได้ครองบอลอยู่ อะไรยังไง ยึกยักมาที่ฟันบาสเทน แต่ก็ติดครับ ติดกองหลังแล้ว อาเจลิโกสวนขึ้นหน้าเลย ไหลที่อีซัก อีซักเห็นช่องหูแทงครับ ยังไม่ถึงซอนฮึงมินครับ ซอนฮึงมินครับ ดูยืน การยืนตำแหน่งคือยืนอยู่ด้านหน้าครับ work rate สูงปานกลางตัวนี้ก็ถือว่า ยืนตำแหน่งดีใช้ได้ครับ แล้วก็การเติมเกมของซอนตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ครับ แล้วแทงมาที่ซอนฮึงมินหักมาหนึ่งที ลูกนี้ โอ้โห ยิงติดครับ ซอนฮึงมิน ถือว่ายิงผิดเท้าครับเมื่อกี้ แต่ฝั่งตรงข้ามได้สวนบ้าง ฝั่งตรงข้ามสวนกับโต้กลับ จะผ่านกองหลังหรือเปล่า โอ้โห ไม่ผ่านครับ แอชลีย์โค แล้วแทงมาตรงกลางที่แลมพา แลมพาไหลไปอีซัก อีซักไหลซอน ซอนคืนมาก่อนที่อีซัก ออกข้างมาที่โอเซ่ แล้วอีซักเห็นช่อง อีซักแทงมาที่ซอนโล่งๆ แล้วซอน โอ้โห ยิงติดบล็อกครับ แล้วกรรมการเป่าจบเกมไปเลย ครึ่งแรก ครึ่งแรกซอนก็ถือว่ายังไม่ได้โชว์ผลงานอะไรเยอะครับ เราดูครึ่งหลังกันดีกว่า ครึ่งหลัง อ่า เราได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มมั่งที่ชิโน ชิโนล่าแทงขึ้นมาที่ตุเล่ ตุเล่ไหลมาให้ซอนมิน ซอนมินเลนเชงสองทีแล้วซอนฮึงมินยิงด้วยซ้าย โอ้โห ดูครับจังหวะนี้ครับ ไหลมาตรงกลางที่ซอนครับ ซอนเลนเชง ซอนเลนเชงสองทีแล้วยิงด้วยซ้ายครับ โอ้โห คมจริงๆครับตัวนี้ คือซอนตัวนี้คือถือว่าคมครับ คมเหมือนทุกตัวที่เคยเล่นมา แล้วความคล่องแคล่วว่องไวของเขาคือ เลนเชงสองรอบคือสปีดก็ยังถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าไม่ช้าครับเวลาเขาเลนเชง หรือใช้ skill อะไรก็ตามครับซอน ความเร็วไม่ค่อย drop ครับเพราะว่ามีความคล่องตัวคล่องแคล่วเยอะครับ แล้วโดนฝั่งตรงข้ามนำครับแล้วลูกนี้ซอนทำไง ลูกนี้ซอนยิงติดครับ ซอนยิงติดบล็อก แล้วฝั่งตรงข้ามได้สวนต่อ ฝั่งข้ามจ่ายเสียมาที่เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์ไหลให้ชลิโค แล้วบอลอยู่ที่ซอนฮึงมิน กระชากมาหักหนึ่งโอ้โหโดนชนครับแต่ไม่ล้มแต่ฝั่งตรงข้ามได้บอลครับ ฝั่งตรงข้ามก็จ่ายเสียอีกแล้ว เอาไหลมาที่ชิโนล่า ชิโนแทงมาที่ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินยิงก็ติดบล็อกครับ ฝั่งตรงข้ามเข้ามาบล็อกได้เร็วครับ นี่ครับเราได้โต้อีกทีหนึ่งครับที่ชิโน ชิโนคืนกลางครับมาตูเล่ ตูเล่ไหลไปชิโน ชิโนล่าไหลมาให้ตูเล่ตูเล่คืนมาที่ซอนฮึงมินแล้วซอนฮึงมินยิงก็ติดบล็อกอีกแล้ว โอ้ฝั่งตรงข้ามบล็อกได้ดีครับ เกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูครับเดี๋ยวเราไป ดูไฮไลท์ดีกว่า เกมก็น่าจะจบแล้ว เอามาดูไฮไลท์กันครับของซอนฮึงมินตัวนี้ว่า ความผิวความคล่องแคล่วของเขาจะเป็นยังไงครับ Everything and I got no fear.
ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปรีวิวซอนฮึงมิน อ่าเพื่อนๆดูกันแล้วก็ สามารถ ไปจัดตามกันได้ครับ ถ้าสนใจถ้าชอบ สำหรับผมตัวนี้คือถือว่าใช้ได้ครับ โอ วี อาร์ ก็ หนึ่งร้อยสาม ถามว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม มันน้อยไหม มันก็ถ้าสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่อง โอ วี อาร์ จะทำ โอ วี อาร์ ก็ ถือว่าน้อยครับ แต่ถ้าสำหรับคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้ครับ คือ ร่างนี้คือจากที่สัมผัสมาคือ มีทั้งความคล่องแคล่วความไวครับ แล้วก็ความแข็งแกร่ง แล้วก็ จบสกอร์ก็คมครับ ซอนฮงมินตัวนี้ คือก็จัดมารีวิวให้วันแรกเลยครับ ก็ถ้า ใครสนใจก็ไป หามาลองเล่นกันได้ครับ ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าคนที่งบน้อยหรือว่าสายฟรีก็ สามารถไปแลกแต้มกันได้ครับ หนึ่งร้อยแต้ม ถือว่าคุ้มครับ ถ้า หนึ่งร้อยแต้มคือ สำหรับซอนตัวนี้คือถือว่าคุ้มค่าครับ คุ้มค่าในการแลกเปลี่ยนมากๆตัวนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่ว่าจะเปิดแพ็คหรือรีวิวตัวอะไรก็ ไว้รอติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ